วันนี้คุณทำดีอวดผีแล้วหรือยัง ช่วง ล่าท้าผี
เทคนิค นี้เราก็จะพาทุกท่านเข้ามาล่าท้าผีใน แผนกเทคนิคพื้นฐาน อำเภอชุมแพนะครับ บ้านหลังนี้มีประวัติเล่าว่า เคยมีคนโดนข่มขืน แล้วเขาได้ฆ่าตัวตายที่บริเวณ แถวแถว อาคารไม้เทคนิคนะครับ
คือเวลาผมกลับบ้านนะครับ ผมจะเห็นเป็นเงาผู้หญิงบริเวณแถวนี้
ครั้งที่ผมเดินกลับบ้านตอนกลางคืนบริเวณแถวนี้ครับ ผมก็จะเห็นเป็น เงาผู้หญิง เหมือนเขากำลังเศร้าอะไรแบบนี้ครับคือประวัติเขาก็เคยมีคนโดนข่มขืนอยู่ แถวนี้แล้วฆ่าตัวตายครับ
คือเวลาผมกลับบ้านนะครับ ผมจะเห็นเป็นเงาผู้หญิงบริเวณแถวนี้ คือดูจากสีหน้าของเขากำลังเศร้า ครับ
ขอเชิญพบกับคุณดิมและคุณก้าผู้ที่จะมาล่าท้าผีด้วยกันกับเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมก้าครับ ผมดิมครับ ผมจะพาพวกคุณไปล่าท้าผีกับเราในวันนี้
แค่น้องๆตามหาหวี แล้วนำมาหวีผม เพื่อจะสัมผัสกับจิตวิญญาณของ คนตายนะครับ
มีอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
แล้วจอนี้
ใช่ป่ะ
ผ้าอะไรผ้าอะไร
ที่หรือใช่ป่ะ
นี่ไม่เจออะ
เจอป่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้พวกเขาก็ได้หวีมาแล้ว ภารกิจต่อไปให้น้องๆเอาหวีมาหวีนะครับ
เดี๋ยวเราเรียกกันอ่ะ กูมาใจวิดีโอจริงต้องกันอย่างนี้โอ้ ไม่เอาใหม่ไหม
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ขอเชิญพบกับคุณต้นกล้านักฟุตบอลจากทีมคิกกอล์ฟยูไนเต็ด
สวัสดีครับ
คุณมีประสบการณ์ขนหัวลุกว่าไงครับ
ก็ บอกตรงครับแต่ก่อนผมก็
บอกตรงได้เหรอครับ
ครับ
เนี่ยอีกทีไปครับ
แต่ก่อนผมก็ ซ้อมบอลอะไรกับสโมสรต่างๆนะครับก็ กลับบ้านดึกอะไรแบบนี้ครับผมก็
คุณจะบอกนะว่าคุณ
อะไร
คุณอะไรลืมแล้วครับ
ครับ ก็กลับบ้านดึกอะไรแบบนี้ผมก็จะเห็น แบบว่าตอนผมเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับมีอยู่เรื่องละเหตุการณ์หนึ่งเลยครับ ตอนผมเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ก่อนจะกลับบ้านผม
คุณอย่าบอกว่าคุณเจอ
ใช่ครับ
อะไร
เสื้อผ้าใช่ไหมครับ แม่งแอบดูผม
เอาเลย
ตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า
เข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลยครับเข้าเรื่องเลย
เขาเลยครับเขาเลยครับ
คือตอนนั้นผม เปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมครับ ผม มันจะมีอยู่3ห้องนะครับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผมเข้าห้องแรก แล้วคราวนี้ผมเห็น เหมือนมีคนเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องที่2ผมก็เลยร้องทักไปเพราะผมนึกว่าเพื่อนผมนะครับ ผมร้องว่าเฮ้ยเป็นไงกลับบ้านแล้วเหรอ ไม่มีเสียงตอบกลับมานะครับ ไม่มีเสียงตอบกลับมา
ครับ
พอผมเปลี่ยนเสร็จผมออกมา ไม่มีคนนะครับ
แสดงว่า
ตึ้งตึ้งตึ้งแม่เสียงหน้าเสียงกันด้วย
ขนลุกเลยครับ
คนลุกครับ มันไม่นอน
คุณมีอะไรจะให้คุณลุงช่วยไหมครับ
มีครับคือ ผม แบบว่าเห็น มันมีวิญญาณตัวหนึ่งครับตามผมมาทุกวันเลยครับ
แสดงว่าคุณมีเซนส์แสดงว่าคุณมีเซนส์ครับ
รู้ได้ไงครับ
ครับ
คุณรู้ได้ไงครับ
คุณมีเซนส์ที่ตรงไหนครับ
สักลายครับ
อ๋อ
คุณรู้ได้ไงครับจ๊อบคุณรู้ได้ไงครับ
ก็ผมมันจะ ไป คือมันผิดปกติตั้งแต่ที่ผมเจอผีตุ๊กมาเลย
ผิดตรงไหนครับ
คือ
แบบว่า
ทุกครั้งที่ผมแฟบนี่
อะไรคือแฟบครับอะไรคือแฟบ
มันจะไม่แตก
ตอนนี้เราก็ขอเชิญคุณริวกิตภัทรมาร่วมสัมภาษณ์นะครับ วันนี้คุณต้นกล้านักฟุตบอลจากทีมอีกอยูไนเต็ดเขาก็มีเรื่องจะมาปรึกษาคุณ ต้นกล้าเขาก็มีเรื่องจะปรึกษาคุณริวกิตภัทรนะครับ
ถามว่าคุณชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ลักษณะเจริญวัยนะครับชื่อเล่นชื่อก้าครับ เกิดวันที่15ตุลาคมพ.ศ. 2220นะครับ
นี่เขาได้เสียชีวิตในห้องนั้นนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่กล้าเข้าไปพักในห้องนี้ เขาอยากมาอยู่กับคุณนะครับ
จากชื่อแล้วเขาก็ชื่อก้านะครับ
เขา
ปกติในห้องได้ไหมครับ
คุณ
แบบทำเรื่อง
เป็นอะไรครับ
คุณกล้า
กล้าครับ
คุณกล้าครับ
ครับ
คุณกล้า
กล้า
ออกครับ
กล้า ครับ คุณกล้า ทีมงานครับ
คุณกล้าครับทีมงาน
ทีมงานครับทีมงาน
เอา นามอน
น
พี่กล้า
ผมไม่ใช่กล้า
คุณคือใครครับ
คุณต้องการอะไร
ไอ้คุณริวครับไอ้คุณริว
ชื่อโบ๊ท
คุณต้องการอะไรครับ
ส่วนบุญ
ต้องการ
คุณจะอยากได้จากเขาเหรอ
จับคุณแซบเหรอครับ
ทำอะไรบ้าง
ครับจับผมแทบจนตาย
คุณเลยเกิดเหตุการณ์แค้นที่มีคนมาพัดทับ ร่างของคุณ
ใช่
ผีทำไมไม่ดุ
เจออะไรครับเจออะไรครับ
ครับคุณกล้าครับ คุณกล้าครับ คุณกล้าได้สติมาแล้วครับ
ทีมงานครับไปครับ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ผมไม่รู้ว่าผมควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ผมรู้แต่ว่าหมาตัวไหนตบหัวผมครับ
รู้สึกว่าผมก็เห็นไม่ชัดเหมือนกันครับ
คุณรู้สึกไงบ้างครับที่ผม
ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วอยู่ดีๆมันก็ วูบเลยครับ
คุณไม่รู้คุณนอนมาใช่ไหมครับ
ผีตัวนี้เขาบอกว่าเขาอยาก
ขอเชิญพบกับคุณต้นกล้าจากนักฟุตบอล ขอเชิญพบกับคุณต้นกล้าจากนักฟุตบอลจากทีม
เอาไม่รู้เอาไม่รู้
กล้าเขาจะมีเรื่อง
จะวัดดีก้อนดูก้อนดู
อะไรแบบนี้ครับ
คุณจะบอกนะว่าคุณ
อะไรคุณอะไร
ลืมแล้วครับ ก็